กราบเรียนครูที่เคารพและก็สวัสดีผู้ท่านทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอในตัวของแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน Style for You นั่นเองค่ะ โดยแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันเลือกสไตล์การแต่งตัวหรือว่าจะเป็นแอปที่แนะนำการแต่งตัวให้ในแต่ละวันนะคะ สำหรับสมาชิกในกลุ่มก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ดิฉันนางสาวนภสร พวันเลขที่ ยี่สิบห้า นางสาวธนิสรสิทธิสมบูรณ์เลขที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็นางสาวพรปวีณ์เผือกสวัสดิ์เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เราก็จะมาเข้าในหัวข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือในส่วนของประเด็นคำถาม ทางกลุ่มพวกเราเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ประเด็น ก็คือทำไมการแต่งตัวในแต่ละวันจึงให้เวลาจึงใช้เวลานานนะคะ อย่างที่สองก็คือต้องการแต่งตัวในสไตล์แบบไหน แล้วก็อย่างที่สามการแต่งตัวแบบไหนเนี่ยเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็น Mind Map นะคะ อันนี้ก็คือ Mind Map ของกลุ่มพวกเราก็จะมีด้วยกันอยู่สามหัวข้อหลักๆเลยก็คือสาเหตุปัญหา รายละเอียดปัญหา แล้วก็แนวการการให้แนวทางการแก้ปัญหาค่ะ โดยสาเหตุของปัญหานะคะ กลุ่มของพวกเราก็แบ่งออกได้เป็นสามประเด็น คือเลือกแนวการแต่งตัวไม่ได้ แต่งตัวไม่เป็น แล้วก็ต้องการไอเดียในการแต่งตัวในโอกาสนั้นๆให้ดูเหมาะสมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นรายละเอียดของปัญหา คือมีชุดให้เลือกสวมใส่เป็นจำนวนมาก ทำให้ตัดสินใจยากในการเลือก อย่างที่สองก็คือต้องการแต่งตัวตามที่ตัวเองต้องการ แต่ว่าไม่สามารถแต่งตัวได้ เพราะว่าเลือกเสื้อผ้าและก็รองเท้าได้ไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือต้องการที่จะสวมใส่ชุดแล้วก็ดูดีเหมาะสมในโอกาสนั้นๆนะคะ ซึ่งแนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยก็สามารถแบ่งออกเป็นสองประเด็นด้วยกันก็คือค้นหาแนวการแต่งตัวในแอป Pinterest แล้วก็ดูแนวการแต่งตัวที่ชอบที่ชอบหรือว่าสนใจทาง Instagram ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นที่มาและก็ความสำคัญนะคะ ก็คือเนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาในการเลือกซื้อเสื้อ กางเกง กระโปรง สี หรือว่าจะเป็นชุดที่จะใส่ออกไปทำงานในกิจกรรมต่างๆนะคะ โดยใช้เวลานานมากในแต่ละวันกลุ่มของพวกเราก็คือ จึงคิดว่า เอ่อ ทำแอปขึ้นเพื่อแนะนำในการเลือกเสื้อผ้า สี หรือว่าสไตล์การแต่งตัวค่ะ ถัดมาก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะคะ ในแต่ละวันนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องแต่งตัวเพื่อออกไปทำกิจวัตรประจำวันนอกบ้าน ทั้งการออกไปทำงาน ไปเที่ยว ไปงานต่างๆ ซึ่งการแต่งตัวในแต่ละสถานการณ์ แต่ละสถานที่นั้นต่างกันออกไป แล้วก็การแต่งตัวในแต่ละวันนั้นจะเกิดปัญหาก็คือแต่งตัวไม่เป็น เลือกเสื้อผ้าไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้เสียเวลา แล้วก็ล่าช้าในการออกไปทำกิจกรรมนั้น ดังนั้นกลุ่มของพวกเรานะคะ จึงคิดค้นแอปพลิเคชันที่จะช่วยในการเลือกเสื้อผ้า รูปแบบการแต่งตัวในแต่ละวันให้ผู้ใช้นั้นไม่ต้องใช้เวลานานในการเลือกเสื้อผ้าเพื่อใช้ในการแต่งตัวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสมมติฐานนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม อย่างก็คือ แอปพลิเคชันนั้นจะสามารถช่วยลดเวลาในการแต่งตัวได้ แอปพลิเคชันจะสามารถช่วยเลือกการแต่งตัวที่เหมาะสมกับผู้ใช้ได้ แล้วก็แอปพลิเคชันจะสามารถช่วยให้ผู้ใช้จับคู่เสื้อผ้าได้ตามที่ผู้ใช้ต้องการค่ะ ถัดมาก็จะเป็นขอบเขตการศึกษานะคะ
ขอบเขตการศึกษาของกลุ่มพวกเรานะคะ ทดสอบระบบโดยให้เพื่อนทดลองใช้แอปพลิเคชัน การทำแอปพลิเคชันเพื่อช่วยให้ผู้ใช้ใช้เวลาในการแต่งตัวลดลงค่ะ จัดทำผู้จัดทำและผู้จัดทำหาข้อมูลในการแต่งตัวที่เหมาะสมแก่ผู้ใช้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเว็บไซต์ข้อมูลหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ วิธีการดำเนินการค่ะ ซอฟต์แวร์ที่พวกเราใช้ก็จะมี Google Slides AppSheet Canva แล้วก็ Pinterest ค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ iPad แล้วก็โน้ตบุ๊กค่ะ การพัฒนาโครงงานเทคโนโลยีนะคะ ข้อแรกเลยเราก็จะต้องกำหนดปัญหาก่อน โดยปัญหาของกลุ่มพวกเราก็คือไม่สามารถเลือกแนวที่แต่งตัวได้ และก็ใช้เวลาในการแต่งตัวนานค่ะ วิเคราะห์ระบบ เอ่อ ระบบเดิมก็คือ ค้นในค้นหารูปหรือรูปแบบการแต่งตัวใน Pinterest หรือเลียนแบบการแต่งตัวของคนอื่นใน Instagram ซึ่งการเลือกแบบนี้จะใช้เวลานานเกินความจำเป็นค่ะ ระบบใหม่ก็คือจะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมที่จะใส่ในวันนั้นๆ วิเคราะห์ระบบ Input ของเราก็คือ บันทึกรูปแบบสไตล์การแต่งตัว บันทึกเฉดสี Process ก็คือ ค้นหาแบบเสื้อผ้าที่ต้องการ ประมวลผลแบบเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับผู้ใช้ Output ก็คือ รายงานแบบเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับผู้ใช้ จับคู่แบบเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับผู้ใช้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นรหัสลำลองนะคะ เริ่มแรกเราก็จะเข้าสู่โปรแกรม ไปที่เมนู แนวการแต่งตัว ค้นหาแนวการแต่งตัว ค้นหาชุดคู่ จับคู่แมทช์ บันทึกแนวที่ชอบ แล้วก็สิ้นสุดค่ะ
ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นการออกแบบระบบค่ะ หน้าของระบบหน้าของแอปพลิเคชันของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสามหน้าค่ะ หน้าแรกนะคะก็จะเป็นหน้า Home ค่ะ หน้าที่สองนะคะจะเป็น Look Style การแต่งตัวค่ะ และหน้าที่สามนะคะจะเป็นหน้าของเฉดสีค่ะ การพัฒนาและทดสอบระบบนะคะค่ะ ตรง Data นะคะ เราก็จะมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือ Home เฉดสี รูปแบบการแต่งตัว และผู้จัดทำค่ะ ส่วน ยู เอ็กซ์ นะคะ ตรง Primary View นะคะ ก็จะมี Home Look แล้วก็เฉดสีค่ะ ส่วน Menu View นะคะ จะมีผู้จัดทำค่ะมาเริ่มกันที่หน้าแรกนะคะ ก็คือหน้า Home ค่ะ หน้า Home นะคะ ก็จะเก็บข้อมูล รูปภาพนะคะ ของปกเว็บไซต์ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหน้ารูปแบบการแต่งตัวหรือว่าหน้า Look Style ค่ะ ก็จะมีการเก็บข้อมูลของ Look Style นั้นนะคะ ว่า Look Style นั้นคือ Look Style อะไร แล้วก็ใน Look Style นั้นนะคะ เราก็จะใส่รูปแบบของเสื้อผ้าไว้จำนวนประมาณ สิบ แบบค่ะนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่าง Look Style ทั้งหมดนะคะ ที่เรายกตัวอย่างมาก็คือมีแปดแบบค่ะ จะเป็น Look Style Summer Outfit Walker นะคะ แล้วก็จะเป็น E-Girl E-Boy ค่ะ แล้วก็จะเป็น Look Head of State นะคะ แล้วก็จะเป็น Look Jean ค่ะ Look Royal Look Elegant แล้วก็ Look Sport ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหน้าของเฉดสีค่ะ คอลัมน์นะคะก็จะมีเฉดสีค่ะว่าเป็นโทนร้อน โทนเย็น หรือว่าสีพาสเทลนะคะ ก็จะมีรูปแบบของสีนั้นๆเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นหน้าของผู้จัดทำค่ะ โดยหน้านี้นะคะจะเก็บข้อมูลชื่อผู้จัดทำ ชั้นผู้จัดทำ และเลขที่ของผู้จัดทำทั้งสามคนค่ะ ต่อมานะคะเป็นการติดตั้งระบบค่ะ การติดตั้งระบบหรือการที่จะนำแอปพลิเคชันของเรานะคะให้ผู้อื่นใช้ค่ะจะมีวิธีการสองแบบนะคะ ก็คือแบบที่หนึ่งคือการแชร์แอปค่ะ ก็คือ search เขียนอีเมลของผู้ที่เราจะแชร์ให้นะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ทำการแชร์อีเมลและแอปนั้นให้กับของให้กับอีเมลของที่เราเขียนลงไปค่ะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะก็คือการ preview โดยใช้ device size นะคะ เมื่อเรา preview เป็นหน้า mobile อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะก๊อปเอ่อลิงก์ด้านบนนะคะ เพื่อนำไปวางแล้วก็ให้ผู้ใช้นะคะกดเข้าใช้ในลิงก์ได้เลยค่ะ จุดประสงค์นะคะ ตามแอปพลิเคชันนะคะ สามารถเลือกสไตล์การแต่งตัวได้ตามที่ต้องการค่ะ ข้อผิดพลาดนะคะยังไม่มีข้อผิดพลาดนะคะในส่วนการเลือกสไตล์การแต่งตัวค่ะและคุณภาพนะคะ ข้อมูลถูกต้องแล้วก็ตรงตามที่ผู้ใช้งานต้องการใช้งานค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการบำรุงการรักษาค่ะ ผู้ใช้นะคะไม่สามารถเลือกแนวทางที่ต้องการแต่งตัวได้ สิ่งที่ควรพัฒนาค่ะ หนึ่งนะคะ สามารถเพิ่มแนวการแต่งตัวที่ชอบนั้นเข้าไปในรายการโปรดได้ค่ะ สองนะคะ เพิ่มแนวสไตล์การแต่งตัวในช่วงวัยอื่นเพิ่มขึ้น เช่น วัยเด็กเป็นต้นนะคะ หรือว่าจะเป็นเพิ่มการแต่งตัวในช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ เพิ่มเข้าไปค่ะ เพื่อมีตัวเลือกได้มากขึ้นค่ะ และสามนะคะ เพิ่มคำแนะนำในเรื่องการแต่งตัวในชุดต่างๆ หากผู้ใช้งานนะคะมีไอเดียการแต่งตัวหลากหลายนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือเพิ่มเติมลงไปในแอปพลิเคชันของเราได้ค่ะ เอ่อแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ตามวัตถุประสงค์หรือไม่นะคะ จุดประสงค์ที่หนึ่งนะคะ คือเป็นไปตามจุดประสงค์ที่หนึ่ง คือแอปพลิเคชันนะคะ สามารถให้ผู้ใช้งานนะคะ สามารถเลือกแนวการแต่งตัวที่ต้องการได้ค่ะ จุดประสงค์ที่สองนะคะ คือช่วยให้ผู้ใช้งานนะคะ มีไอเดียใหม่ๆในการแต่งตัวเพิ่มขึ้นหลังจากการใช้งานของแอปพลิเคชันของเราค่ะ จุดประสงค์ที่สามนะคะ เมื่อผู้ใช้งานนี้ได้รับไอเดียจากแอปพลิเคชันของเราแล้ว ก็สามารถแต่งตัวออกมาได้เป็นรูปแบบใหม่ๆได้มากขึ้นค่ะ ตรงไปตามสมมติฐานหรือไม่นะคะ เป็นไปตามสมมติฐานค่ะที่ผู้สร้างแอปพลิเคชันได้คาดการณ์เอาไว้ค่ะ คือแอปพลิเคชันนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการจัดสรรการแต่งตัว รวมถึงสามารถเลือกประเภทการแต่งตัว แนวการแต่งตัวให้ผู้ใช้ได้ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ใช้ก็จะเกิดไอเดียในการแต่งตัว สามารถจัดสรรแนวการแต่งตัวด้วยตัวเองได้ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้แอปของเรานั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าแอปพลิเคชันของพวกเราเมื่อกดเข้าลิงก์มานะคะ หน้าแรกค่ะก็จะเป็นหน้า Home ค่ะ ส่วนหน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นหน้า Look Style ค่ะ คุณลุกนะคะเราก็จะมี Summer Office Worker อี จี อี Boy นะคะ E Girl E Boy ค่ะ Look เอ่อ K State นะคะ แล้วก็จะเป็น Look ดี Look ต่างๆนะคะ Look Sport ค่ะ เมื่อสมมุตินะคะเราจะกดเข้าไปในหนึ่งลุคนะคะ อย่างเช่นเป็น Look Summer ก็จะเป็นชุดแบบที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบที่สองขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีแบบที่สามนะคะ ให้เลือกตามสไตล์ที่ตัวเองอยากต้องการที่แต่งนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของลุคสไตล์ต่อไปนะคะ ก็จะมีหลากหลายลุคสไตล์ให้ผู้ใช้งานได้เลือกใช้กันเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นหน้าเฉดสีค่ะ ของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามเฉดสีค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นสีโทนร้อนค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นสีโทนเย็น และอันที่สามค่ะ จะเป็นสีโทนพาสเทลค่ะ ต่อไปนะคะ อย่างท้ายค่ะก็คือข้อมูลผู้จัดทำนะคะ ก็จะอยู่ตรงเมนู View ค่ะ ข้อมูลผู้จัดทำนะคะก็จะมีชื่อชั้นและเลขที่ของผู้จัดทำทั้งสามคนค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ สุดยอดค่ะ เออตบมือให้ตัวเองกันหน่อย <laughs>